บน
ข้างข้างล่างข้างล่างนั่นละ
ข้างล่าง แล้วก็ดึงขึ้นมาจังซี่
เออดึงแห้งๆเออ
แล้วก็ยิกซี่ แล้วก็ติดแมงซี่
ถูกต้อง
โอ้ยคือเก่งแต่ละพอจะได้มาทำงานนะนี่บอตอนอัน
<laughs>
นี้จะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ ที่ป้าสอนเห็นมาตั้งแต่เด็กนะคะ ตอนพ่อกับแม่ก็พาทำเนาะวิธีสานก็คงจะคล้ายๆกันนะพ่อเนาะไม่ได้
เออเออ
ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ที่นู่นรู้สึกเขาจะใช้เชือกฟางนะพ่อ สวัสดีค่ะป้าสอนซอนผักหมากโลค่ะ วันนี้ป้าสอนมานั่งเล่นกับพ่อคุณสานะคะ พ่อของลุงพลค่ะ วันนี้อ้อนให้พ่อมาทำไผ่หญ้าให้ดูนะคะ หรือการกรองหญ้าคาเพื่อเก็บไปใช้งานในครอบครัวนะคะ อันนี้พ่อคือทำเสร็จหมดแล้วนะคะ ถ้าพ่อบอกว่าถ้าขายจะได้ราคาประมาณตับ หรือเขาเรียกเป็นแผงหรือเป็นตับพ่อ
เป็นไพ่เป็นไพ่
เป็นไผ่ ไผ่หนึ่งจะได้ยี่สิบบาทนะคะอุ้ยถูกมากๆเลยค่ะทุกคนหมดนี้ก็ประมาณสามสิบไผ่ก็ได้ประมาณหกร้อยบาทพ่อบอกว่ามีคนมาขอซื้อประจำนะคะ ในหมู่บ้านนี้คือพ่อบอกว่าทำอยู่คนเดียวเนาะแต่คือหญ้าคามันค่อนข้างหายาก อันนี้เราก็ไปหายามาตามทุ่งตามไร่ตามนาเนาะที่พ่อมี
เออ เออ
พ่อใช้อะไรตัดเคี่ยวหรือเอามีด
เอาเกี่ยวนั่นแหละ
เอาเคี่ยวเกี่ยวเอา
อืม
อืมอันนี้ก็คือจะเป็น เริ่มต้นของการทำในส่วนของไผ่หญ้านะคะ แต่ว่าโคราชบ้านป้าสอนจะเรียกว่ากลองหญ้า
เออ
แต่ที่นี่จะเรียกว่าไผ่หญ้า
เออ
นะพ่อเนาะ
เออ
ไผ่หญ้าก็หมายถึงว่ากลองหญ้าเลยแต่ค่อยใช้ใช้คนละคำพูดเนาะ
นั่นละ เออคนละคำพูด
อืม ตอนเด็กๆหนูก็เคยทำแต่ไม่รู้ว่าหนูจะลืมหรือยัง
<laughs> โอ้ยลืมมาละกันเฮ็ดแต่แต่หน่อย
เพราะหนูจะจะชอบทำมากแต่ว่าโอ้โหนั่งไปนานๆก็ไม่ไหวนะ
อืม
ปวดหลัง แต่ว่า ไอ้นี่บางคนเขาก็จะทำที่ตั้งสูงเนาะแล้วแต่สูงเตี้ยพ่อแบบสูงหรือแบบเตี้ยไหนมันจะปวดหลังกว่ากัน นี่นะฐานมันเนี่ย
เห็นบ่
ใช่ฐานมันเนี่ย
บอกเกี่ยวกับตัวนี้เกี่ยวกับหมองนั่งนี้
อืม
ถ้าตัวนี้สูงตัวนี้ก็ต้องสูง
อืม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 มันจะได้สัมพันธ์กันเนาะ
เออ
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการ ไถหญ้าคานะคะ เพื่อเก็บไว้มุง มีคนมาขอซื้อเขาเอาไปมุงเถียงมาพอ
เออ
ส่วนมาก
หลายโพด
อืมส่วนมากก็จะมีคนมาขอจองขออะไรบ้างแล้วแต่เราจะหาได้เนาะถ้าเราขยันก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันตัดหญ้าคาจากนาแล้วก็ค่อยๆลำเลียงมาไว้บ้านเนาะแล้วก็มานั่งกรองพ่อบอกว่าประมาณสองชั่วโมงโดยคร่าวๆถึงจะได้ภายหนึ่งนะคะ
เออ เออ
ใช่ก็ค่อนข้างที่จะว่าใช้เอ่อค่อนข้างเวลานานเนาะแต่ว่าแค่ยี่สิบบาทเองถูกมากๆเลย อันนี้พ่อบอกว่าหญ้ามันเป็นหญ้าอ่อนๆนะเพิ่งได้มาแต่ว่าถ้าเกี่ยวไว้นานแล้วก็แห้งเราต้องพรมน้ำป้าสอนเคยทำตอนเด็กๆนะคะมันต้องพรมน้ำแต่ถ้าหญ้าได้มาใหม่ๆเราก็ไม่ต้องพรมเพราะหญ้ายังมีความเหนียวมีความสดอยู่ใช่ไหมพ่อ
อืม
นี่พ่อทำมานานหรือยังไอ้ไผ่หญ้านี่หรือว่าทำมามานานแล้ว
จักอาทิตย์หนึ่งเลยละที่สามสิบไพ่
อืม สามสิบสามสิบไผ่นี่ก็คือประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะ
เออ
จะ
ไปเล่นมือละสามไพ่มือละสี่ไพ่ก็มี
แล้วแล้วแต่ปวดหลังปวดเอวก็ค่อยไปพักเนาะแต่บ่เหนื่อยบ่หยังก็
เออ แต่นั่งรถมันก็ปวดเอวมันลุกบ่ขึ้น
อืม อืม เลยนะคะวิถีการใช้ชีวิตอยู่แบบชาวบ้านแบบพอเพียงนะคะโดยที่เราไม่ได้ลงทุนลงอะไรเลยเนาะแค่ลงแรงที่จะไปเอาหญ้าคามาแล้วก็
เออ แต่ดีกว่านั่งกระเป๋าอยู่ซื่อ
มา ใช่ก็พ่อยังพอมีกำลังที่จะทำอยู่ตอนนี้พ่ออายุเท่าไหร่แล้วคะ
ๆแปดเจ็ดสิบแปดแล้ว
โอ้เจ็ดสิบแปดแล้วเลขงวดหน้านี้แน่ๆเลยเจ็ดสิบแปด <laughs> ทะเบียนบ้านหลังนี้เลขบ้านหลังนี้ออกบ่อยนะเลขหกสี่เนี่ย
เออ
ใช่ไหมพ่อ
แม่น
หกสี่นี่ออกบ่อยมากๆเลยแต่ว่าเดี๋ยวงวดนี้ต้องต้องเป็นอายุพ่อแน่ๆเลยค่ะทุกคนนะนี่ก็จะป้าสอนก็จะมาเล่นมาหยอกพ่อนะพ่อคุณสาค่อนข้างที่จะใจดีนะคะวันนี้ก็ ป้าสอนทำอะไรนะ นึ่งปลาให้พ่อกินนะคะ พอกินได้นะคะว่าเสียบว่าอย่างแล้วพอกินได้อันนี้เราให้ทุกคนเห็นชัดๆในการให้หยานะคะ
เห็นไหมอาม เห็นอยู่บ่ บ่
ต้องเอานี้มาสอดไปตรงกลางเพื่อ
อันนี้จะไม่ให้อันนี้มันสมกันถ้าไม่ถ้าไม่ลองมันมันจะสวมลงไปตรงนี้
อ๋อมันจะพันกันเข้าไปข้างล่างมันว่าเราต้องแยกมันไว้ก่อน
เออ เออ
พอเสร็จเราค่อยดึงออกแล้วก็เก็บเนาะ
เออ
โอเค เป็นบ่ฮะ
แมนแมน
ดึงอีกดึงข้างบน
เออ ข้างข้างใต้ข้างล่างนั่นละ
ข้างล่าง แล้วก็ดึงข้างล่างสิ
เออดึงแห้งๆเออ
แล้วก็ยิกซี่ แล้วก็ติดไว้ซี่
ถูกต้อง
โอ้ยคือเก่งแต่ละพอที่ได้มาทำงานนะนี่บอตอนอัน
<laughs>
นี้จะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะที่ป้าสอนเห็นมาตั้งแต่เด็กนะคะตอนพ่อกับแม่ก็พาทำเนาะวิธีสานก็คงจะคล้ายๆกันนะพ่อเนาะไม่ได้
เออเออ
ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ที่นู่นรู้สึกเขาจะใช้เชือกฟางนะพ่อ
ใส่เสียงหยัง
แล้วแต่มันมีอะนะแต่สมัยก่อนมันก็จะมีแค่เชือกฟางอะนะที่เขาไปผูกไม้กวาดอะนะ ที่หนูเห็นตอนเด็กๆอะนะ
เออ
แต่อันนี้เราก็หาเชือกได้ตามที่มีไม่ต้องทิ้งไปเสียดายเนาะก็มาสานได้อยู่แล้ว
อืม อืม
นี่ป้าสอนคือมอทุกคนคือบอคือเนาะคืออยู่เนาะพ่อ
คือ คือ
คือโอ้ยจะได้ทำเลยบ่ไหวเลยบ่ต้องทะ <laughs> บ่ต้องทะ <laughs> เดี๋ยวพ่อที่ใส่ อันนี้นะคะ อันนี้เล็กไปไหมพ่อหรือว่าแล้วแต่
เอาพอดีเอาเล็กหน่อยยายก็สร้างมัน
เหลวเตให้มันเซตไปไว้แต่หนูสังเกตตูทางบ้านนะจะจับเยอะมากเลยแบบมันก็ประมาณว่าจะให้เสร็จไวๆจับใหญ่ๆแต่ว่าเวลาเราสานเล็กๆมันก็สวยเนาะ
เออ จับเยอะเราจับเยอะนะถ้าเราดึงดึงบ่แห้ง
แบบนี้ อืม
มันบ่เข้ากัน
อ๋อ
มันห่าง
มันเหมือนกับว่ามันไม่ละเอียดเนาะ
เออ มันมันห่าง
อืมอืมอืมแล้วแล้วมันก็อาจจะดูไม่สวยด้วยมั้ง
เออ
อันนี้คือ พ่อจะทำจับเล็กๆนะโอ้ก็สวยสวยสวยนะคะ นี่ประสอนคือบอสุคนคือเนาะอันนี้เราก็แบ่งเป็นสองอันได้ไหมพ่อ
อันเดียวเลย
อันเดียวเลยบอกโอเคค่ะอันนี้พ่อก็มันไม่เห็นหนูแล้วนั่น พ่อ
เห็นอยู่เห็นอยู่
นี่อันสุดท้ายนะพ่อบอกว่าเอาหมดเลยเอาหมดโลด
อืม
เชือกก็หมดพอดี วันนี้เดี๋ยว วันนี้จะไปช่วยพ่อเอาหญ้าคามาบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาสานเล่นกับพ่อ อันนี้เหมือนไม่ค่อยแน่น พ่อเราเราทำยังไงต่อเวลาเราปิดไว้งานไว้ก่อน
นี่
เดี๋ยวนะคะ พ่อถือไว้นะเดี๋ยวหนูจะถ่ายตอนพ่อปิด
นี่ เอามาสอดเอามาสอดเอามาสอดไว้นี้
อ๋อ โอเค ได้ได้ได้เก็ตละอันนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วก็ ปัดมาอย่างนี้ เวลาเวลาเราต่อมันก็ ก็เอาเชือกมาต่อกันเฉยๆเนาะก็ไม่ได้มีอะไรยาก
เออ เออ
เนาะไม่เป็นไรอันนี้เราพันไว้ไม่ให้มันหลุด อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่คือยังไม่เสร็จเนาะเพราะว่าหญ้ามันหมดเดี๋ยวเราจะไปหาหญ้ากันต่อที่ทุ่งนา
เออ